สมคิดว่านะคะคล้ายๆดอกแคบ้านเรานะคะ ขาวจุนพูนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นั่นนะคะที่สมคิดว่าบ้านเรานะคะที่มันเป็นสีเหลืองแต่อันนี้เขาเป็นสีขาวนะคะดอกขาวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมสมคิดจะส่องให้ดูไกลๆแล้วก็นี่เป็นดอกไม้ ค้ำ ใบก็เป็นสีชมพู จางๆนะคะสวยงามนะคะเพื่อนๆเราก็เห็นต้นแอปเปิลนะคะอยากกินแอปเปิลเล็กๆนะ <laughs> ต้นมันสูงนะคะสมคิดเอาบ่ได้จ้า ถ้าต้นต่ำๆสมคิดจะปีนแล้วนะคะโอ้โหแอปเปิลขึ้นลูกเยอะมากเลยนะคะธรรมชาตินะคะ นี่เลยนะคะเข้ามาสดชื่นสร้างสรรค์โดยธรรมชาตินี่ก็เป็นต้นไม้เป็นต้นเครือนะคะ เถาวัลย์บ้านเรานั่นเองอย่างนี้ เหนียวหรือเปล่าเดี๋ยวสมคิดโอ้เหนียวนะคะเพื่อนๆกลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ นี่ก็ เดินอยู่ในสวนดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆแต่เขาก็จะสลับไปใช้ประเภทใบประดับนะคะเป็น ชื่อเป็นว่านอะไรสักชนิดหนึ่งนะคะสมคิดก็จำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็อยู่ใต้ต้นแอปเปิลดู โชคดีนะคะที่เรามาวันนี้คนไม่เยอะนะคะนี่นะเนาะ ชีวิตกับดอกไม้สวยสดงดงามอลามตา ช่อชบาสดใสเขาก็จะปลูกไว้รอบๆนะคะสายพันธุ์อะไรนี่ก็เป็น ที่ดอก เพื่อนๆคงไม่เห็นหรอกนะคะเพราะว่ามันเขียวไปกับใบจ้ะนั่นแหละต้นแอปเปิลนะคะสูงมากเลยนะคะ ก็ให้ชมดอกไม้ไปดีกว่าเนาะ <laughs> ตรงนั้นเขาก็ ถ้าใคร เมื่อยก็มานั่งได้นะคะนี่อากาศร้อนๆนะคะนี่เขาก็จะทำเก้าอี้ไว้นะตรงนี้ก็เป็นซุ้มนะคะ คริสต์มาสเลย <laughs> ให้เพื่อนได้ชมดอกไม้สีขาวนะคะอ๋ออันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆก็จะมีชื่อให้เราอ่านนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตาเอหน้าอีฉันสีสวยไหมคะ <laughs> หน้าอีฉันธรรมชาตินะคะ นี่เลยนะคะเข้ามาสดชื่น ที่ให้เรานั่งชม นี่ค่ะดอกสีขาวหอมไหมคะเนี่ยเดี๋ยวดมก่อน ก็มีกลิ่นหอมนะจ๊ะ ไม้ใหญ่ๆมาปกคลุมเลยจ้ะเขาก็เลยเห็นดอกสีขาวจูนพูนอยู่นะคะเนี่ย ยังไม่ถูกความหนาวมากเขาก็เลยไม่ช้ำ นะคะเลยไม่ช้ำคริสต์มาสเลย <laughs> ให้เพื่อนได้ชมดอกไม้สีขาวนะคะอ๋ออันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆก็จะมีชื่อให้เราอ่านนะคะเพื่อนๆเนี่ยเกินนะคะ <laughs> มีต้นแอปเปิลเห็นไหมจ๊ะช่อนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆกับ ไม้ป่าที่ธรรมชาตินะคะที่มันขึ้นมาเองนะคะนี่ก็เป็นต้นเสียงกระรอกกระแตร้องนะจ๊ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะอุ้ยสดเกินนะคะ มีต้นแอปเปิลเห็นไหมจ๊ะช่อนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆน้ำลายแตกน้ำลายสอนะคะเพื่อนๆเห็นแอปเปิลนะคะ ว่ามันสูงนะคะเอาไม่ได้ค่ะนู่นนะคะเพื่อนๆแอปเปิลเห็นรูปแล้ว น้ำลายแตกน้ำลายสอนะคะเพื่อนๆเห็นแอปเปิลนะคะ ว่ามันสูงนะคะเอาไม่ได้ค่ะนู่นนะคะเพื่อนๆแอปเปิลเห็นรูปแล้วกับ ไม้ป่าที่ธรรมชาตินะคะที่มันขึ้นมาเองนะคะนี่ก็เป็นต้นเสียงกระรอกกระแตร้องนะจ๊ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะอุ้ยสดชื่นนี่นะเนาะ ชีวิตกับดอกไม้สวยสดงดงามอลามตา ช่อชบาสดใสนั่งได้นะคะเพื่อนๆเห็นเก้าอี้ไหมคะก็มีไว้ให้เรานั่งกันล่ะ อุ้ยลูกแอปเปิลมันร่วงลงมาเต็มพื้นเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไม่ได้นะคะจุนพูนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เขาก็จะทำทางเดินไว้นะคะระหว่างป่าไม้กับดอกไม้อยู่ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปหาต้นแอปเปิลก่อนใช้ประเภทใบประดับนะคะเป็น ชื่อเป็นว่านอะไรสักชนิดหนึ่งนะคะสมคิดก็จำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็อยู่ใต้ต้นเขาก็จะปลูกไว้รอบๆนะคะสายพันธุ์อะไรนี่ก็เป็น ที่ดอก เกินนะคะ มีต้นแอปเปิลเห็นไหมจ๊ะช่อนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเล็กนะ ต้นมันสูงนะคะสมคิดเอาบ่ได้จ้า ถ้าต้นต่ำๆสมคิดจะปีนแล้วนะคะโอ้โหแอปเปิลขึ้นลูกเยอะมากเลยนะคะใช้ประเภทใบประดับนะคะเป็น ชื่อเป็นว่านอะไรสักชนิดหนึ่งนะคะสมคิดก็จำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็อยู่ใต้ต้นเขาก็จะปลูกไว้รอบๆนะคะสายพันธุ์อะไรนี่ก็เป็น ที่ดอก แต่ว่าตรงนี้ รู้สึกว่าเขาจะไม่โดนความหนาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆเพราะว่ามีต้นธรรมชาตินะคะ นี่เลยนะคะเข้ามาสดชื่นนี่นะเนาะ ชีวิตกับดอกไม้สวยสดงดงามอลามตา ช่อชบาสดใส ที่ให้เรานั่งชม นี่ค่ะดอกสีขาวหอมไหมคะเนี่ยเดี๋ยวดมก่อน ก็มีกลิ่นหอมนะจ๊ะ อ๋อไม่สวยขอโทษขออภัยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะคะโอ้ย เป็นป่านะคะ ธรรมชาติที่อยู่ ในอากาศที่บริสุทธิ์นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมดอกนี้ขาวจูนพูนเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนคล้ายๆดอกดาวกระจายเขาเรียกดาวกระจายบ้านสมคิดว่านะคะคล้ายๆดอกแคบ้านเรานะคะ ขาวจูนพูนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นั่นนะคะที่ต้องคิดว่าเป็นไม้ใบประดับนะคะเพื่อนๆเอ๊ะเมื่อกี้เรามาเห็นดอก อะไรขาวๆนะคะ ก็เป็นดอกไม้ไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเขาก็มีนี่นะเนาะ ชีวิตกับดอกไม้สวยสดงดงามอลามตา ช่อชบาสดใสค่ะ เพื่อนก็ให้ชมไป เราเห็นลูกแอปเปิลอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ ต้นแอปเปิลแห่งนั้นนะคะเพื่อนๆจะลองไปชิมเป็นไม้ใบประดับนะคะเพื่อนๆเอ๊ะเมื่อกี้เรามาเห็นดอก อะไรขาวๆนะคะ ก็เป็นดอกไม้ไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเขาก็มีอันเรานะคะที่มันเป็นสีเหลืองแต่อันนี้เขาเป็นสีขาวนะคะดอกขาวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมลองคิดจะส่องให้ดูไกลๆแล้วก็นี่เป็นดอกไม้ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปหาต้นแอปเปิลก่อนตรงนั้นเขาก็ ถ้าใคร เมื่อยก็มานั่งได้นะคะนี่อากาศร้อนๆนะคะนี่เขาก็จะทำเก้าอี้ไว้นะตรงนี้ก็เป็นซุ้มนะคะ เขาก็จะปลูกไว้รอบๆนะคะสายพันธุ์อะไรนี่ก็เป็น ที่ดอก แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปหาต้นแอปเปิลก่อนนี่นะเนาะ ชีวิตกับดอกไม้ สวยสดงดงามอลามตา ช่อชบาสดใสกลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ นี่ก็ เดินอยู่ในสวนดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆแต่เขาก็จะสลับไปนี่นะเนาะ ชีวิตกับดอกไม้สวยสดงดงามอลามตา ช่อชบาสดใส ตอนนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชมกันป้ากลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ นี่ก็ เดินอยู่ในสวนดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆแต่เขาก็จะสลับไปสร้างสรรค์โดยธรรมชาตินี่ก็เป็นต้นไม้เป็นต้นเครือนะคะ เถาวัลย์บ้านเรานั่นเองอย่างนี้ เหนียวหรือเปล่าเดี๋ยวสมคิดโอ้เหนียวนะคะเพื่อนๆใช้ประเภทใบประดับนะคะเป็น ชื่อเป็นว่านอะไรสักชนิดหนึ่งนะคะสมคิดก็จำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็อยู่ใต้ต้นธรรมชาตินะคะ นี่เลยนะคะเข้ามาสดชื่นแอปเปิลดู โชคดีนะคะที่เรามาวันนี้คนไม่เยอะนะคะ ตาเอหน้าอีฉันสีสวยไหมคะ <laughs> หน้าอีฉันนุ่มค่ะ เพื่อนก็ให้ชมไป เราเห็นลูกแอปเปิลอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ ต้นแอปเปิลแห่งนั้นนะคะเพื่อนๆจะลองไปชิมตอนนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชมกันป้าที่สมคิดว่านะคะคล้ายๆดอกแคบ้านเรานะคะ ขาวจุนพูนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นั่นนะคะที่สมคิดว่าใช้ประเภทใบประดับนะคะเป็นชื่อเป็นว่านอะไรสักชนิดหนึ่งนะคะสมคิดก็จำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็อยู่ใต้ต้นแอปเปิลดู โชคดีนะคะที่เรามาวันนี้คนไม่เยอะนะคะคริสต์มาสเลย <laughs> ให้เพื่อนได้ชมดอกไม้สีขาวนะคะอ๋ออันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆก็จะมีชื่อให้เราอ่านนะคะเพื่อนๆเนี่ยใช่นะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะตามติดชีวิตสมคิดไปเรื่อยๆนะคะมีอะไรหลายรูปแบบให้รับชมกันค่ะนะคะ <laughs> นี่ก็ไอ้เถาวัลย์แบบนี้นะคะ เถาวัลย์แบบนี้ละมัดของแล้วก็หาเป็นไม้ใบประดับนะคะเพื่อนๆเอ๊ะเมื่อกี้เรามาเห็นดอก อะไรขาวๆนะคะ ก็เป็นดอกไม้ไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเขาก็จะปลูกไว้รอบๆนะคะสายพันธุ์อะไรนี่ก็เป็น ที่ดอก ใช่นะคะอย่าเพิ่งเบื่อ